ชวนสหายตีฝ่าผ่ากลางวง ด้วยแน่วแน่แก้แค้นแสนเจ็บช้ำ พม่าทำกับไทยไม่ลืมลง จะต่อสู้กู้ชาติไทยให้ยืนยง เจตจำนงตั้งสัจจะปณิธาน ประวัติศาสตร์ชาติไทยได้จารจารึก เมื่อครั้งข้าศึกพม่าเข้ามารุกราน โหดร้าย